เพิ่มความมันให้สนุกมากขึ้น สนุกมั่นใจ 100% การันตีว่าดีกว่า สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย แล้วเริ่มต้นกันที่ ชนาธิปโพสต์อวยพรเพื่อนร่วมทีม 4 ปีเต็มสุดท้ายต้องแยกทาง คิมมินตานะครับข้างหนึ่งเดียวชาวเกาหลีใต้จำเป็นต้องแยกทางกับคอนโซเลซัปโปโรหลังค้าแข้งที่สโมสรแห่งนี้มายาวนานกว่า 4 ปีเต็ม ล่าสุดชนาธิปสงกสินเมสซี่เจนะครับแนวรุกทีมชาติไทยก็ได้โพสต์ข้อความอำลาคิมมินตาหลังจากที่ต้องย้ายไปร่วมทีมนาโกย่าเกมปัสเอพร้อมยันอวยพรให้มีความสุขกับทีมใหม่ ผมมีความสุขมากที่ได้ใช้เวลาอยู่กับคุณนับตั้งแต่ที่ผมเข้าร่วมทีมหวังว่าคุณจะมีความสุขกับทีมใหม่แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อน สำหรับคิมมินตานะครับกองหลังชาวเกาหลีใต้ย้ายเข้าสู่คอนโซเลซัปโปโรในช่วงใกล้ๆกันกับชนาธิปสงกสินย้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดเข้าสู่คอนโซเลซัปโปโรซึ่งอยู่ค้าแข้งด้วยกันมานานกว่า 4 ปีแล้วนะครับ เปิดตัวกองหน้าไทยลีกลุยลีกกาตาร์ไปขุดทองวิลเลียมเอนริเก้กองหน้าตัวเก่งจากศึกไทยลีกของสโมสรพีทีประจวบ FC สุดเซอร์ไพรส์ไปโผล่เปิดตัวกับสโมสรอัลซาฮานิยาน SC นะครับในลีกกาตาร์อย่างเป็นทางการแล้วดาวรุ่งตัวเก่งชาวบราซิลจำเป็นต้องแยกทางกับสโมสรพีทีประจวบ FC หลังจากจบฤดูกาล 2020 เนื่องจากไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาชิมิทากิ สำหรับวิลเลียมเอนริเก้นะครับแนวรุกจอมรักเลื้อยในวัย 29 ปีย้ายสู่ลีกสูงสุดของประเทศไทยครั้งแรกร่วมกับทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในฤดูกาล 2018 ก่อนที่จะมีส่วนสำคัญพาทีมเดินหน้าคว้าความสำเร็จมากมายคว้าแชมป์ช้างเอฟเอคัพโตโยต้าไทยลีกและย้ายมาร่วมทีมพีทีประจวบ FC ในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนจะไปเปิดตัวกับทีมในลีกกาตาร์ในที่สุดนะครับ สะเทือนไทยลีกคว้าเซริโอ อดีตกำแพงหินของเมืองทองเสริมแกร่งแล้ว ทำเอาฮือฮาแฟนบอลที2กันเลยทีเดียวนะครับสโมสรเกษตรศาสตร์ FC ประกาศเปิดตัวเซริโอ ดอสซานโตสปะการังชาวบราซิลอดีตแข้งของเมืองทองยูไนเต็ดมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ เซริโอ ดอสซานโตสครับปะการังชาวบราซิลเจ้าของส่วนสูง 189 เซนติเมตรซึ่งสร้างชื่ออย่างมากมายกับเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาล 2017 มีส่วนสำคัญพาเมืองทองสร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพในปีนั้น แต่ตอนนี้นะครับเดินทางถึงประเทศไทยก็อยู่ระหว่างการกักตัว 14 วัน และเตรียมเปิดตัวสู่ลีกของไทยอีกครั้งนะครับในฤดูกาล 2021 นี้ ไปอีสานไหมหนองบัวพิษอยากได้ชับปุยแข้งสามีแห่งชาติไปร่วมทัพพญาไก่ชนนะครับหนองบัวพิษเอฟซีสนใจที่อยากจะซื้อตัวชลิวชับปุยกองกลางสามีแห่งชาติของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือไปร่วมทัพหวังปลุกกระแสบอลภาคอีสาน ก่อนหน้านี้นะครับมีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าชลิวชับปุยมิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์เจ้าของฉายาสามีแห่งชาติเตรียมอำลาสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC เนื่องจากใกล้จะหมดสัญญากับทีมทำให้ที่ผ่านมาไปพัวพันในทีมดังในศึกไทยลีกหลายทีมอาทิเช่นเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดลำพูนวอริเออร์ราชบุรีมิตรผล FC สมุทรปราการซิตี้และ SCG เมืองทองยูไนเต็ดแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดซึ่งล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าว MJ Sport ก็ได้รายงานจากแหล่งข่าวว่าบอร์ดบริหารของพญาไก่ชนหนองบัวพิษ FC ทีมดังในศึกไทยลีก 2 ฤดูกาลล่าสุดและทีมน้องใหม่โตโยต้าไทยลีกในปี 2021 ถึง 2022 ให้ความสนใจที่อยากจะได้ตัวแข้งหนุ่มหล่อเจ้าของฉายาสามีแห่งชาติชลิวชับปุยกองกลางสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ไปร่วมทัพเพื่อไปเป็นแข้งขวัญใจสามีทิพย์ของแดนอีสานโดยพร้อมทุ่มเงินค่าเหนื่อยให้กับชลิวชับปุยเพื่อหวังเอาไปปลุกกระแสบอลในภาคอีสานให้คึกคักอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีรายงานมาว่าอดีตแข้งหนุ่มหล่อดีกรีทีมชาติไทยต้องการที่จะค้าแข้งกับทีมใหญ่ในย่านกรุงเทพนะครับรับปริมณฑลและพร้อมลดค่าเหนื่อยลงมาเพื่อให้ตัวเขาได้มีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ชนาธิปไม่มีชื่อซัปโปโรโดนนำ2หนก่อนฮึดแซงโตเกียวสุดมัน 3-2 ในศึกเจลีก ซัปโปโรนะครับพบกับโตเกียวผลปรากฏว่าคอนโซเรซัปโปโรที่เกมนี้ไม่มีชนาธิปสงกสินเนื่องจากมีการบาดเจ็บเล็กน้อยก็หลังจากถูก FC โตเกียวบุกนำไปก่อนถึง2ครั้งในครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังนะครับคอนซะไม่ยอมแพ้มันยิง2ประตูลวดทำให้พลิกแซงชนะไป 3-2 เก็บ3แต้มขยับรั้งอันดับที่7ของตารางคะแนนซึ่งตามหลังกลุ่ม top 3นะฮะเพียงแค่6แต้มเท่านั้นก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับสำหรับชนาธิปไม่ได้ลงสนามนะครับแต่ทีมก็ยังชนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ชนาธิปเผยมองหาความท้าทายใหม่ชีวิตนักบอล ชนาธิปสงกสินนะครับมองหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพการเป็นนักฟุตบอลตอนนี้ยังมีความมุ่งมั่นกับคอนโซเรซัปโปโรแต่อนาคตไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นยืนยันเจ็บไม่เยอะพักเต็มที่2สัปดาห์ ยังมุ่งมั่นพาทีมไปบอลสโมสรเอเชียให้ได้ เจชนาธิปสงกสินนะครับยืนยันว่าเขาเจ็บไม่เยอะหลังจากชวดลงสนามกับทีมในเกมเปิดซัปโปโรโดมชนะ FC โตเกียว 3-2 ในศึกเจลีกเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้คอนซะผ่านไปแล้ว 23 นัดมี 35 แต้มยังมีโอกาสติดอันดับที่ 3 ไปเล่นในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกเกมต่อไปคอนซะจะไปเยือนโออิตะเทลินาตะในวันที่ 21 สิงหาคมนี้โดยดาวเตะทีมชาติไทยนะครับมีอาการยึดบริเวณกล้ามเนื้อช่วงโคนขาช่วงปลายครึ่งแรกในเกมทุบอุระเรดไดมอนด์ 2-1 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ก็ลงเล่นต่อในครึ่งหลังและทำแอสซิสต์ในเกมดังกล่าวได้โดยชนาธิปกล่าวถึงอาการบาดเจ็บของตัวเองว่าจากนัดที่แล้วตอนที่เจ็บก็รู้ตัวแต่ผมฝืนลงเล่นต่อ แต่ยืนยันว่าเจ็บไม่เยอะพักไม่นานเกิน 2 สัปดาห์ ถ้าด้านหน้าลงไม่ได้ก็น่าจะได้ลงสนามในเกมถัดไปพบกับนาโกย่าแกมปัสเอในวันที่ 25 สิงหาคม โดยเมสซี่เจกล่าวว่าสำหรับเป้าหมายของตนในฤดูกาลนี้ยังเชื่อมั่นว่าจะสามารถขึ้นไปจบอันดับที่ 3 ได้ไปเล่น AFC แชมเปี้ยนลีกครั้งแรกของสโมสรได้ ก็จะพยายามทำให้ได้ตามเป้าหมาย และก็ไม่อยากเจ็บหนักๆอีกคำถามที่ว่าวางเป้าหมายในอนาคตราว 5 ปีข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไร จะอยู่ครบฉลอง 30 ปีของตัวเองที่สโมสรคอนโซเลซัปโปโรหรือไม่ ยอดดาวเตะในวัยใกล้ 28 ปีกล่าวว่าการเล่นอยู่กับที่ไหนนานๆก็เคยชินอยากได้ความท้าทายใหม่ๆแต่ตอนนี้ยังมีสัญญาอยู่ที่นี่ในอนาคตเมื่อหมดสัญญาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต่อเป็นเรื่องของอนาคตอยู่ที่จะมีโอกาสแบบไหนก็อยากหาความท้าทายใหม่ๆเพื่อมีแรงบันดาลใจแต่อยู่ที่ช่วงเวลาและโอกาสครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 14 สิงหาคม
1, 2, 3, 4.